สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วเช่นเดิมเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งนะครับช่อง YouTube HANUMAN เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีถาวรนะครับไม่ใช่ฟรี ไม่ใช่ถาวรนี่ก็ได้ได้กันไปเปลี่ยนชื่อกันแบบฟรีๆเลยนะครับวันนี้ก็ ก็จะมาแจกกันนะครับผมก็ก่อนที่จะไปสอนวิธีการรับทางด้านของอ่าบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับก็ตอนนี้ผมมีบัตรเปลี่ยนชื่ออยู่ที่ อืมเก้าสิบสองใบนะครับเก้าสิบสองใบเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้บัตรเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อฟรีๆเนี่ยก็เดี๋ยว ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปแจก อ่าดาบคาตานะที่เราทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ก็คือดาบคาตานะตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปแจกกันเลยนะครับก่อนที่ เราจะไปแจกก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการแจกทำยังไง อ่าวิธีการแจกนะครับก็มาที่คลิปนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย วิวขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสี่ร้อยไลค์ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเดี๋ยว เราก็ไปที่กดแชร์นะครับแล้วก็สุ่มคอมเมนต์นะผมไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะก็คือเว็บมันสุ่มให้เองนะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับโหลดคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์ร้อยสิบร้อยห้าคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะครับได้ ไอ ยู ไอ ดี ใครผมสุ่มคนนั้นโอเคคนนี้ได้ไปนะครับ ก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับ แต่ผมไม่มีบัตร Garena เติมให้นะครับก็คือเดี๋ยวผมต้องสุ่มให้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็อยู่กับเว็บเดิมเลย Perfect Shop นะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับก็ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเว็บนี้ออกดีออกจริงแน่นอนนะครับก็ ก็ก็ออกดีนะ ก็ลองไปดูกันได้นะครับรีวิวเพจของเขานะครับก็มี ไอ ดี ปล่อยใหม่ทุกวันรางวัลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับก็ special ผมก็สุ่มบ่อยเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราวันนี้เรามาสุ่มเพชรดีกว่าไป Garena เชลนะครับ ไปเริ่มสุ่มกันเลยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มา เฮ้ย เชี่ยดอกแรกมาเฉยสามร้อยยี่สิบสี่เพชรก็ถือว่าคุ้มนะแต่ว่ามาขึ้นบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบเชลก็คือ เขาน่าจะเปลี่ยนรางวัลตรงนี้รูปเปลี่ยนรางวัลตรงนี้หรือว่าของรางวัลได้แต่ว่าข้างล่างแม่งบั๊กหรือเปล่า ข้างล่างน่าจะบั๊กนะครับโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลที่ได้รับนะครับ นี่ผมก็ได้ บัตรไปนะครับได้สองบัตรแล้วนะครับมันจะขึ้นแต่รางวัลที่ได้รับนะไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่ว่าผมสุ่มได้ตลอดนะก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่วันนี้ก็ ดวงดีจัดเลยมา เติมให้เลยนะครับนี่ครับ นี่ได้ไปเลยนะครับสามร้อยสิบสองเพชรนะครับโอเคสำหรับใครที่ อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับทำตามกติกาสามข้อนี้ง่ายๆเลยนะครับก็หนึ่งนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับกดเห็น อ่ากดเห็นเป็นทั้งหมดนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับกดไลค์คลิปนี้ครับข้อที่สามครับอ่าคอมเมนต์นะครับ ยู ไอ ดี ของตัวเองแล้วก็เหตุผลที่อยากได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะส่งมันเป็นชื่อให้นะครับผมนี่เลยแป๊บนึงนะ ส่งของรางวัลนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม อ่าส่งของรางวัลนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ ทำตามกติกากันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าร้อย ไลค์แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครอยากสุ่ม เพจ Free Fire เว็บ Perfect Shop ลิงก์ด้านล่างนะครับ บ๊ายบายครับผม